วันนี้เราจะมารีวิวโรงแรมขนาดกระทัดรัดราคาสบายกระเป๋า เดินทางสะดวกใกล้ เอ็ม ที อาร์ รถรางและรถบัส ซึ่งก็คือ Ibis Hong Kong Central and Sheung Wan โดยห้องที่เราจองจะเป็นแบบ Double Bed Harbor View โดยห้องพักของที่นี่ก็จะมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบ ไม่ว่าจะเป็นตู้เซฟ ตู้เย็น พวกปลั๊กต่างๆ ก็มีให้เยอะมาก ส่วนห้องน้ำของเขาจะเป็นแบบฝักบัว มีสบู่แปรงสีฟันยาสีฟันและไดร์เป่าผมให้ แต่ไม่มีหมวกคลุมผมนะ และที่นี่ก็จะเป็นแบบเช็คอินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีแม่บ้านเข้ามาทำความสะอาดให้ทุกวัน ส่วนวิธีการเดินทางเราเลือกใช้รถบัส เอ สิบเอ็ด จากสนามบินมาลงป้ายมาเก๊าเฟอร์รี่ราคาเพียง สี่สิบ ดอลลาร์ฮ่องกงเท่านั้น จากนั้นก็เดินข้ามสะพานสีแดงๆ พอลงจากสะพานก็เลี้ยวขวาและเดินตรงไปจนสุดมุมถนนและเลี้ยวซ้ายอีกทีนึง ซึ่งด้านหน้าโรงแรมจะมีร้าน Starbucks อยู่ ถ้านั่งรถรางมาก็มาลงป้าย Queen Street ถ้านั่ง เอ็ม ที อาร์ ให้ลงสถานี Sheung Wan ข้อดีข้อของโรงแรมนี้ก็คือรายล้อมไปด้วยร้านสะดวกซื้อ หมดปัญหาเรื่องหิวตอนกลางคืนไปเลยปิดท้ายด้วยภาพบรรยากาศยามค่ำคืนของเมืองฮ่องกงจากหน้าต่างห้องพักของโรงแรม แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าฝั่งนี้จะไม่เห็นโชว์ซิมโฟนี